โตโน่มาแล้ว แคปชั่นสุดหวานยินดีณิชาเรียนจบ หลังมีภาพบรรยากาศงานเลี้ยงฉลองรับปริญญาของนางเอกสาวณิชา ณัฐฐณิชา โดยมีครอบครัวของหนุ่มคนสนิทโตโน่ ภาคิน และคุณแม่น้อยสุดลมโชย รวมถึงน้องต้องตาน้องสาวโตโน่เดินทางมายินดีให้กับความสำเร็จด้านการเรียนของนางเอกคนดัง ซึ่งหนุ่มโตโน่ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความแสดงความยินดีกับสาวณิชาว่า เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ดูแลครอบครัว ทำงานเกือบทุกวัน พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ รับผิดชอบต่อตัวเองและเพื่อนร่วมงาน วันนี้เรียนจบแล้ว พี่ดีใจด้วยนะต้อง พี่ชื่นใจไปด้วยเลยกับทุกคนที่รักต้อง ในขณะที่อินสตาแกรมของคุณแม่สุดลมโชย ซึ่งเป็นแม่ของหนุ่มโตโน่ นอกจากจะลงภาพบรรยากาศงานเลี้ยงฉลองพร้อมแคปชั่นว่า ความสุข ขอแสดงความยินดีกับน้องณิชานะคะ แล้วนั้น ยังเสิร์ฟความฟินให้แฟนคลับต่อเนื่อง ด้วยภาพช่วงที่ณิชากำลังผูกข้อมือให้หนุ่มโตโน่ ด้วยภาพช่วงที่ณิชากำลังผูกข้อมือให้กับโตโน่ ซึ่งแม่นักร้องหนุ่มยังแซวด้วยว่ามีผูกข้อไม้ข้อมือกันด้วย ปริญญาตรีก็สำเร็จแล้ว ต่อไปก็ขอปริญญาใจนะคะ แม่แซวเล่นสนุกสนุกนา ทำเอาแฟนคลับฟินหนักมาก แห่ไลค์และคอมเมนต์รัวๆ ทั้งแม่น้อยคนตรง 2020 จริงใจตรงไปตรงมาดีค่ะ ปริญญาใจมาแน่ๆค่ะแม่ ว่าที่สะใภ้แม่น้อย คนนี้คนเดียวเท่านั้น น่ารักที่สุดค่ะแม่น้อย คุณแม่แซวได้ถูกใจหนูมาก